สวัสดีครับผม
เอาไหม ดอกมาเบิ่งโดนแล้ว
โอ้
งามเบิ่งละตัวนี้
โอ้สิเกี่ยวแล้วเนี่ย
ซองให้เห็นแล้ว
เป็นหยัง
สิเกี่ยวแล้วเนี่ย
เอาเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ย
เพิ่นบ่เว้าแล้ว
แว่มไหนวะ เหลืองเฮ้อแล้วครับ
ของเงาได้สักทางใจ ได้ใส่อยู่
ของเฮาก็ พอได้อยู่อันนี้ก็พอดำบ่ได้นี่เพิ่นบ่ดำนะเอาเจ้าใส่เลย
จะได้เกี่ยวเหรอตัวนี้
ห้อยบ่โดนได้
อาทิตย์หน้านี่ก็ได้ลงมือเหรอตัวนี้ แม่นบ่
หลังซอยน้ำท่วมให้นอนหลังซอยน้ำท่วม
อะไรก็ ไป ยังสิท้าบ่
อีก 2 อาทิตย์
ท้าอยู่ซั่นบ่
มันบ่เขียวมันยังเขียวอยู่
เกือบได้โอ้คันทางหม้องอื่นเขาเจ้าเหียดแล้วเด้นี่ มันสุกแล้ว
ปานกินก็เมาไปแล้ว
<laughs> รุ่นนี่แหละโอ้พี่น้องมันเหลืองหมดแล้วนะครับมัน ก้มแล้วเขาเจ้าว่าภาษาบ้านเขามันก้ม นี่เราก็มาเอาท่อ ดูดน้ำนะครับ เพราะว่าทรงนี่ก็จะ4 เซนก็สิบ่พออยู่บ่
ลงไปบ่
บ่ไก่แล้วทรงแต่สะไปหม่องน้ำดิ
เพิ่นว่า เอาไปเท่าใดล่ะ
ประมาณ20 กว่าเมตรนี่ล่ะ
เอาไปเพื่อเนี่ยก็ได้เพื่อ
ตามเส้นแล้ว
เราอยากเปลี่ยนหม่อง
เอาไปแล้วมัน ไงเดี๋ยวมัน
ไปเบิดมัดนี่ล่ะ
มันบ่ได้ใส่เลยมันสิอันนั้นนะ เพื่อนบ่ได้ใส่ ไปเพื่อหรือบ่
ไม่ใส่กับ ของอยู่นำกันนี่แหละไม่ไปใส่ดอก
บ่ได้ใส่ก็เอาหินไปพุ่นบ่
นี่แล้วตัวนี้แหละ
ตัวนี้บ่
นี่แหละ
มัดนอกเออมัดนอก
ตะแลงมันมาใส่ตุ่มกุ้ง
จัดจัดจัด
เมื่อคืนกับใส่เบ็ดอยู่นี่แหละในตัวมันดูดหลาย
ปลาดุกหลายเด้
ไอ้10 โตพุ่นน่ะ โอ้ธรรมดา
ทอดก็แซ่บเด้ปลาดุก
กุ้งจะใส่อัน นี่ไงยัง
หัวอาหาร
กลางพุ่นแล้ว
เปิดท้ายบ่บ่เปิด
บ่เปิดหรอกเปิดมัน
ไปอีก เอา
จะใส่ยาวๆในทางเจ้า
เนี่ยเรามาเอาท่อส่งน้ำนะครับแล้วก็เครื่องนะครับเครื่องสูบ เรามีโปรเจกต์วันนี้ รูดรูดรู
นี่เขาเฮ็ดมาต่ำเนาะ3ระดับบ่
อันไหน
นี่มองงูเกาะ
จากดิ
ก่อนก็ได้
มันก็ตายเลยบ่
งานสามระดับดอก มันว่างอยู่หมองหัน ไลเนอร์มันว่างพอดี เอาหนูไว้กดท้ายบ่เด้
ถ่ายแล้ว
ลาคือบ่เรียน
เอา ว่า
เอาท้ายแล้วท้ายแล้ว
หืม
ท้ายแล้วหันไปท้ายโอ้ยเนาะ
มันคือกดหยุดบ่
บ่ได้หยุด
จักแล้ว
อ้ายบ่ได้ใบเลยเด้อ จะไปสูบใส่หม้องใดเนาะ
สูบใส่ถังแซก
ถังแซก ห้องน้ำบ่
แม่นครับ
ห้องน้ำที่เทข้านน่ะ
แม่นแล้ว
สองถังเลยบ่
สองถังเพราะว่าเอาลงละเทือหนึงมัน คือขั้นตอนการใส่ของมันนะมันต้องดูดน้ำใส่ให้มันทวง ให้มันถ่วงไว้
มัน กดน้ำหนักไว้
มันกดน้ำหนักไว้
น้ำข้างล่างมันยันขึ้นมาน่ะ
แมน
โอ้
ดันขึ้น
ก็เลยเอาล้อไอ้ขึ้นมาตั้งทั้งบกก่อน
ปล่อยนี่ ครับอันนี้ไว้
เสือเอาไกลป่ะเนี่ย
ละเบิ่งก่อนสวยๆพุ่นละไป
มันมีรุดเล่น
ขี้แห้งแล้ว
ไปเรื่อย
เครื่องน้ำมันขี้แห้ง
ๆแห้งยางไงอยู่ดิ นี่ครับมาเบิ่ง ซะอันนี้เพิ่น
เอาบิวไหมบิวไหมผมลืมกดว่าไง
เพิ่นใส่เบ็ด เมื่อคืนพ่อเสือก็มาใส่เบ็ดตรงนี้นะครับได้ปลาดุกประมาณ10กว่าตัวนะครับ ปลาไหล กุ้งปลาไหล ปลามันเป็นหนองมันใหญ่นะพี่น้อง สระมันใหญ่นะครับปลามันไม่เป็นไร
แจ๋ว
ตรงนั้นจะ
เขางามงามครับ
น้ำมันลึก ปลามันอยู่นะมันไม่หนีไปไหน มันบ่ถ่วมพร้อมแน่เนาะพ่อ
ฮะ
ช่วงฝนมามันถ่วมบ่
แจ๋ว
โอ้ยก็ปล่อยลงพุ่นดิ
ล่นขึ้นอยู่แม่นบ่ มันล่นขึ้นอยู่แม่นบ่ แต่ว่ามันบ่ออกไปใส่เนาะป่าเนาะ
เดี๋ยวน้ำลงมันก็ลงขึ้นแล้วใต้แล้ว
ลง สากใต้พุ่นละเนาะ เขาก็กำลังงามพี่น้อง กำลังเหลืองนะครับผม เอาให้นี่เพิ่นได้ดำอยู่บ่นี่ เขามากล้าบ่ มันบ่ได้เนาะตะกร้าตานี่ ปลาดุกคือบัวเบียบัวเบียอยู่เนาะ ยามแรงมาดูดเด้อยามแรง ไปดูดมันอยู่ตัว
นี่นะครับโอ้เขางามดีครับ
ปลาตัวเนาะยามแรง
โอ้ฝนตกมาเต็มสาเก่าเนาะ
เต็ม
เมื่อกี้สูบใส่เขาจนแห้งแล้ว
แห้งแห้งอะไรเลยเนาะ
แห้งฮะ หน้าฝนมาก็เต็มคือเก่า
พูดปลาบอด
ปลาอย่าง
จะปลาอย่างละ
ปลาดุก
แต่ว่าสารนั้นมันใส่เสือกับสารนั้นมันบ่มีหม้องเสียบ
กุ้งใส่อยู่ใส่อยู่นี่บ่
กุ้งก็ใส่อยู่นี่แหละ
เฮ็ดแบบหอยเอาบ่หรือตั้งเลย
นี่เด้ นี่เด้หม้องใส่
ตั้งเอาบ่
ตักไปน้ำมัน
ขวดบ่ใส่ขวดบ่
เขาเห็นเขาเฮ็ดนะเขาใส่ไม้เด้
ตุ้ม ตุ้มตุ้มพะแยงอ่ะนะ
เห็นบ่เพิ่นเขาใส่นะเขาปักคือเบ็ดนี่
ฮะ แม้นปักคือเบ็ดก็ได้
เขาห้อยเอาปักเอาขนามมันเลิกนะ เขาบ่ตั้งที่ดิน
ปักก็ได้
กระปูมันก็บ่กัดพร้อม
ถื อดีเด้
เหงื่อหยังเหงื่อปลาแดก
หัวอาหาร
โอ้ ตอนแรงเพิ่นสิมาใส่พี่น้อง แล้วเขามาแต่เว้นแล้วออกมานำเว้น
มาเบิ่งอัน ยามคืนมันกินเหยื่ออันปลาดุกน่ะมันตาแดงกึ่งอยู่กุ้ง
จัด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 
อันใด
กุ้งว่ะ
ลุงเสือสิมาใส่ยังมง
พุ่นละ4 โมง5 โมงพุ่นละ ใส่เบ็ดใส่อันตุ่มก็ได้ตุ่มใส่นี่ละ
หาโมงหาโมงเออ
บ่ต้องไปหากินไกลพี่น้องหากินอยู่นาเจ้าของอยู่สระเจ้าของ
หัวเขาเจ้าห้ามเด้
เหลือกิน
หน้าพื้นเขาห้ามเลย
แม่น
น้ำห้วยน้ำอันนี้เขาก็อยากเริ่มอนุรักษ์แล้วเนาะยามเนาะ
เออเขาห้ามเบิดแล้วเด้
กับยามมันไข่นะ ผู้ละน้ำโอ้น้ำก็เบิดแล้วละน้ำพื้นบ่มาอีกดอก
ได้ หมองปักเบ็ด
หืม
หมองปักเบ็ดว่าอุญุญะน้ำมันนั่นแหละ
ขอบซาบ่
ใส่จักหลัง
เบ็ดเศร้า
เมื่อคืน